สำบายดีพี่น้องสิฐานทุกหม่องสบอน คือเช้าสัจจะคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ฝนตกเนาะตกแต่เช้าเนาะแฮงเติบพี่น้อง แฮงเติบพี่น้องอากาศดีดีพี่น้อง บ่แดดบ่บ่แดดบ่นายพี่น้องหักครึ้มฝนพี่น้อง เออเป็นเรือนครัวนะจ้า หนาวเด้ อากาศหนาวพี่น้องหนาว โคตรหนาวเลยจ้า เป็นหวัดเป็นอา
มาครบ อืม
สิก็ครึ้มฝนพี่น้อง อืม ท้องฟ้าเนาะ ฟ้าส่ำสิหนาวพี่น้อง เฮ้อ ครึ้มครึ้มแฮงนะ โอ๊ยเปื้อนเปื้อน โคตรเปื้อนเลยจ้า หนาวแฮงพี่น้อง เปียกเบิดพี่น้อง ยามฝนฟ้าพี่น้อง ยามฝนฟ้าเนาะมันยามดำนาเนาะ เปื้อนแฮงเลยอีหลอนะ ท่วมแปะพี่น้อง อ่ามันแปบดกเลยพี่น้อง เป็นหยัง แปะมันเป็นหยัง อากาศก็หนาวหนาวพี่น้องหนาวแฮงที่อีหลอเนาะ ฝนหำไหม้พี่น้อง สิก็ครึ้มฝน อากาศเริ่มหนาวพี่น้อง <coughs> เปียก เปียกจ้า หาแต่ลูกหึ สวนผักสวนหญ้าพี่น้อง สวนผักสวนหญ้า เป็นหวัดเป็นไอพี่น้อง เสียงนกคึกดกเลยนะนกหลายพี่น้องเอ้ย นกหลายว่ะ ตอนเช้าเราบ่ได้รดเนาะแต่ว่า ฝนตกห่ำพี่น้องเลยบ่ได้รด ตอนไปสอบฝุ่นพี่น้องใส่ผักใส่หญ้าเนาะ หนทางก็เริ่มเปื้อนแล้วพี่น้อง ฝนตกคืน
ฮะ สามนี่แหละ ไม่สองสามไม่ห้า
เกี่ยวหนทางพี่น้องเปื้อนเปื้อนแฮง
มันติด ของข้าวให้กับติดค่ะ ถึงว่าเลข ฮะ เอาเลขแมว
อืมถ้าจอดยิงนกพี่น้อง มาใส่หัว
ฮะ มันบ่ออกมันงดกันยังวะ เออออกไปเลขเล่า
อ่าดอกไม้น้องเฮียคืองามแท้พี่น้อง ตกมาแล้วแม่มันคือซาวตกแล้ว เฮือน อากาศหนาวเนาะ
ถ่ายรูปกันนี่ได้ไหมเรา
หนาวแฮง
สองไปหา
<coughs> อากาศดีดีพี่น้อง อากาศหนาว ไปใส่ดำ น้องดำไปโรงเรียน ไปแต่เช้าแท้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่า ชมวิวให้พี่น้องชมวิว ชมวิวตอนเช้าพี่น้องฝนตก มา ก็ควรมีแต่น้ำฝนพี่น้อง
เอาจังไหม ไข่ลูกสองหน่วยบ่
หมักแปบพี่น้องหมักแปบข้าคือมาเก็บเอาวะ จน
มีหัวใจไก่น้ำได้ไหมเท่า
จนเกิดเบี้ย
มีไตไก่
จนเกิดเบี้ยพี่น้อง
แต่ก็มีหัวใจหมู ไข่ทองหน่วยค่ะถั่ว ไข่ทองหน่วยแล้วเนาะเออ
เบี้ยเบอร์คือ
ส่วนก็มาเรียก
อากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเออมึงเอาน้องทางเด้อรถเหยียบเด้อ
เอาเกลือให้เราเลย
อากาศหนาวพี่น้องหนาวแฮงดีเรา หนาวแฮงดีรอพี่น้อง โอ้ แฮงเติบเด้อพี่น้องฝนตกน้องสะปาเทิง มีแต่เม็ดใหญ่ๆพี่น้อง เม็ดใหญ่ๆจ้า เม็ดใหญ่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง มันยังครึ้มพี่น้องฝนตกมันยังครึ้มอยู่ได้ พาเมืองมื้อแรกจอยมันสิตกไปเนาะ พาหาก็ใส่ฝุ่นใส่หญ้าพี่น้อง
แซ่บดุเลยนะครับ
หมักงิ้วเนาะหมักใหญ่เด้
แซ่บดุเลย
เป็นหวัดสองมื้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่เซา เป็นหวัดสองมื้อยังบ่เซา ผักสลัดเนาะ ตัวมันสิเป็นดอกไม้พี่น้อง อากาศก็ดีดีพี่น้องดีแฮงดีรอ ซื้อฮะ ท้องร้ายมันกระโพดนะ ฮะ ขายคือขายแต่เช้าแต่ดีทำกระโพดวะ จะมาขายกระโพดนะ เท่าไหร่กันนะ
ห้าพัน
ห้าพันเลือกเลือกหายด้วยฮะ
อืม ได้
ห้ามเอางามเด้อ จะมาขายมันกระโพดพี่น้องเหรอ จะมันเป็นแค่ว่างบ่จักของพวกก็ได้ห้ามมันก็คักเด้อ ตัวนั้นเด้อ ทงสิบพันพี่ทงห้าพันพี่น้อง เออตัวนั้นแหละตัวมึงเจ้าฮะ
อันนี้
เออตัวนั้นแหละ ได้พี่น้องฝากติดตามช่องสดจ่อยคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์พบกันคลิปหน้าสบายดี